การโรงเรียนการเมืองเป็นอีกก้าวของพรรคประชาธิปัตย์หลังจากต้องประสบความพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้งโดยบุคคลผู้เป็นกำลังสำคัญในการปลุกปั้นโรงเรียนในครั้งนี้คือนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการพรรคขุนพลคนสำคัญของประชาธิปัตย์การตั้งโรงเรียนการเมืองในครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของนักการเมืองในพรรคให้มีความรู้ความสามารถเท่าทันความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพในการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลของฝ่ายค้าน ในส่วนของหลักสูตรโรงเรียนการเมืองเมื่อกางคู่มือนักศึกษาจะพบว่าแบ่งออกเป็นหกกลุ่มวิชา ได้แก่กลุ่มวิชาการเมือง กลุ่มวิชานโยบายสาธารณะ กลุ่มวิชาเศรษฐกิจการเงินและการคลัง กลุ่มวิชากฎหมายมหาชน กลุ่มวิชาบทบาทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และกลุ่มวิชาประเด็นสำคัญทางการเมืองที่ให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลโดยเฉพาะ การเปิดสอนหลักสูตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งแรกมีนายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้กล่าวปาฐกถาก่อนเปิดเรียนโดยมีสสของพรรคตบเท้าเข้าชั้นเรียนเจ็ดสิบสามคนรวมถึงสสรุ่นใหญ่อย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณนายชำนิศักดิเศษและนายกสิทธิ์พิรม สำหรับการเรียนชั่วโมงแรกเป็นการเรียนในวิชาการเมืองกับการบริหารเศรษฐกิจโดยหนังสือเรียนเล่มหนึ่งที่สสได้รับแจกในวันนี้คือพรรคการเมืองในเอเชียออกเฉียงใต้ซึ่งทั้งหน้าปกและภายในเล่มมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองไทยในช่วงที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี การเรียนการสอนของโรงเรียนการเมืองแห่งนี้จะใช้เวลาเรียนกว่า สองร้อย ชั่วโมงในระยะเวลา สอง สมัยการประชุมหลังจากนี้จะมีการเชิญบุคลากรทั้งภายในและภายนอกพรรคมาเป็นวิทยากรซึ่งน่าจับตาว่าการเปิดโรงเรียนสอนการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อบทบาททางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ในทิศทางใด